สวัสดีครับผมวันนี้ BigChorn รถบ้านนะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตขึ้นหน้านะครับไอ้คันนี้เนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนสายพานลิ้นนะครับแล้วก็วาล์วน้ำปั๊มน้ำนะฮะก็คือรื้อใหม่ทั้งระบบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตอนนี้ครับเดี๋ยวเก็บสีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนยางแล้วก็ต่อสีด้วยโอ้โห เยอะจริงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวอัปเดตสั้นๆนะฮะเอาละครับคันนี้เนี่ยเป็นปีสิบเอ็ดนะครับปีสิบเอ็ด หนึ่งจุดสี่นะฮะเคยแก๊สนะครับต้องบอกก่อนว่าเคยแก๊สนะครับแต่ว่าผมก็มา เอ่อ reset ระบบใหม่นะฮะแล้วตอนนี้เนี่ย ได้ถอดพรมทั้งหมดเลยนะฮะ พรมมาซักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพ่นกันสนิมไปให้ด้วยนะฮะ ก็คือพ่นตัวสนิมใต้ท้องรถนะครับนี่คือพื้นพรมนะฮะ ไม่มีหนิมไม่มีกินเลยนะฮะไอ้ตัวสนิมนี่คือตัวไอ้ การเบรกมือนะครับ เห็นไหมฮะ ก็เดี๋ยวรอดูนิดนึงนะฮะ ใกล้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บสีตรงฝากระโปรงท้ายนะครับแล้วก็ มีนุ่นนิดนิดนิดหน่อยหน่อยนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวจะถอดเจ้าตัวนี้มาพ่นด้วยนะครับให้เป็นสีเงิน แล้วก็ตัวตัวครอบคันเกียร์ นะฮะพ่นด้วยนะฮะแล้วตรงนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวอดใจรอสักนิดนึงครับแล้วก็เปลี่ยนมือเปิดอีกโอ้โห มันจุกจิกหยิบย่อย นะฮะ แล้วก็ยางก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับขัดไฟตา แล้วก็ฝาโปรงหน้าเนี่ยจะพ่นเป็นสีดำนะฮะ อ่าพ่นเป็นสีดำแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็สั่งมาแล้วนะครับ แต่ว่าตัวไอคิวคอมเมียก็แปดร้อยกว่าบาทแล้วแปดร้อยห้าสิบ นะฮะก็เดี๋ยวอดใจรอนิดนึงครับผมคันนี้ก็ เดี๋ยวจะเปิดราคาเล้าๆเลยนะฮะขายเอามันนะครับกำไร ไม่เอานะฮะ <laughs> นิดหน่อยฮะต้องได้นิดหน่อยนะเดี๋ยวดูภายในไปก่อนนะครับเบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหลังก็หนังนะฮะพับได้แต่ว่าคู่หน้าเนี่ยมันก็จะมีแตกลายงาบ้างนะครับผมตรงนี้ก็ตามสภาพไปนะฮะเดี๋ยวรอดูเลยครับไม่แพงอย่างที่คิดครับผม